สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ออจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดไข่จ้า ออให้ทุกคนได้โหวตแล้วเนาะว่าเขาเป็นเห็ดอะไร เห็ด ไข่จ้าเดี๋ยวออจะพามาเก็บเด้อวันนั้นไลฟ์สดให้ดู วันเนี้ยขึ้นเต็มเลยจ้าแต่ฝนตกวันหนึ่งเหมือนมันป่ามันแห้งๆอยู่เลยจ้าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่า มันจะหลายขนาดไหนจ้า มาเด้อจ้าตามมา มาดูดอกแรกกันเลยจ้าเขาแห้งๆเนาะ เพราะว่าเขา ฝนมันไม่ค่อยตกจ้ะ บัดก็ยังไม่ค่อยออกจ้ะ มีหนอนกินแล้วเนาะหนอนกินเร็วๆ แล้วก็ต้องเอาไปล่างอีกรอบหนึ่งเนาะ เรามาดูดอกนี้กันจ้ะ โอ้ย เขาก็แห้งเขาก็อยากขึ้นกินแล้วจ้ะ ฝุ่นก็หลาย โอ้ดูอะ <laughs> กินมืดเลยจ้ะ เอาแค่ดอกมันก็พอเนาะขามัน นอนกินละ โอ้ยได้แก กินกันหมดขาเลย วางนี้ตุ้มๆไข่ๆจ้ะ วันนั้นอ่อนๆอร่อยกินจ้ะ จะได้เอาหน้ามาลด ดินนะจ๊ะ อยากเก็บอีก เพื่อจะให้มันชุ่มมันชื้นเนาะ เจอตรงนี้จ้ะ3 ดอก โอ้ย หนอนเจาะแล้ว โอ้ยตายตายตาย เสียดายกัน ปีกหมวกมันน่ะเนาะ นี่ โอ้แก่แบบนี้ ดู หนอน ปกติออไม่ค่อยเอาบานๆหรอกจ้ะ ออจะกินตุมๆเนาะ หนอนกิน กินหลาย มาดูดอกนี่ซุบอยู่ในป่า ในดง2 ดอกตูม น่ารักกินดอกตูมๆ โอ้ย โอ้ย ครับมีคนบอกว่า หนอนกินแล้วก็เอาได้เนาะไม่ค่อยอยากได้แล้วจ้ะ ถ้าหนอนเขาเจาะเราก็ไม่ค่อยอยากได้ เอาแค่นี้แหละ จะได้ ดูว่า กินสักขนาดเนี่ย มาเจอฝั่งนี้จ้ะ มาลุ้นกันดู โอ้ย มีแต่หนอนเจาะ <laughs> ตายตาย หนอนกินหมดละ เอาแค่ดอกมันก็พอ ยุงก็หลายจะไปหน่อย ยุงกัด โอ้ไม่ทันหนอนเขา <laughs> เอาแค่ดอกอันนี้ดีกว่า โอ้โอ้ขาด หมดหมดหมด แห่งกินกันถึงนี่นะจ๊ะ เสียดาย เฮ็ดแห่ง <laughs> หรือว่า ว้าย โยแยะโยแยะโยแยะเลยจ้ะ นี่ ไม่เอา โอ้ย หนอนไหล เรามาดูดอกใหญ่กันว่าจะได้ไหม เฮ็ดเขาก็อยากขึ้นจ้ะ โหได้อยู่จ้ะ อันนี้ไม่ค่อยกิน อันนี้นะ สีเขาจะเขียวแบบนี้จ้ะ อย่าแห้ง เอาไม่ออก เราต้องเอาไปล่างจ้ะ ปัดไม่ออก นี่จ้ะ เฮ็ด ได้แค่นี้เนาะ ฝนก็มาวันหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ก็ ตกยังไม่เต็มที่จ้ะ ผักแมงลักก็พร้อมแล้วจ้ะ ก็จะ เอาไปแกงเห็ดเนาะ หรือว่าจะทำป่นเห็ดดี คลิปนี้ออก็ขอลาเพียงนี้เลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ บ๊ายบาย